สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อม ไอ ดี เอ็ม ที่มันเกิดปัญหา ไอ ดี เอ็ม ต้องการ serial number ครับ อย่างแรกครับให้เราเข้าที่ Google แล้วพิมพ์ว่า serial number ครับ
ครับเรามาเข้าที่ข้อมูล ไอ ดี เอ็ม ยาวๆนะครับเอายาวๆเนี่ยครับ เลื่อนลงมาครับ ครับเรามาใส่ข้อมูลที่ user นะครับ S E R ข้างล่างนี้ P A S S นะครับ ต่อไปครับ เราเลื่อนมาที่ Y สามศูนย์ศูนย์เนี่ยครับ Y O R อะไรสักอย่างนะครับ เราก็มาวางครับ ต่อไปครับ อินนี่ครับ กดตรงนี้ตกลงนะครับ แล้วเรากากบาทตรงนี้ครับ นะครับแป๊บนึงนะครับ มันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ จบแค่นี้